สวัสดีครับ อยู่กับผมแหบนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Battlefield 6 ใน Open Beta นั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่ไปลองเล่นมาในช่วง Early Access เนี่ย ก็เรียกได้ว่ามีปืนมาแนะนำเยอะเลยนะครับ แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะแนะนำในส่วนของตัวปืน M สี่ เอ หนึ่ง แล้วกันนะครับ ผมเอามาเล่นกับ ตำแหน่ง support นะครับ เรียกได้ว่าจี๊ดจ๊าดมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ็ม สี่ ที่ผมแต่งมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น เอ็ม สี่ ที่ เรียกได้ว่าใกล้ไกล ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ ผมเอามาเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามัน อยากบอกต่อจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของแต่งเดี๋ยวพยายามจะกระชับแล้วกันจากปากเลยก็จะเป็นเอ่อ compensator นะครับ ตรงนี้นะฮะ ตัวปากกระบอกเราใช้เป็นหนึ่งอ่า สิบสี่จุดห้า carbine นะครับ อ่าส่วน อ่า vertical เนี่ยผมใช้เป็นอันสั้นนะใช้สิบแต้มนะครับ แล้วก็ แม็กเนี่ยผมเลือกใช้เป็นสามสิบหกนัดนะครับ เพราะว่ามันน่าจะสำหรับผมแล้วผมคิดว่าแต้มเท่านี้น่าจะคุ้มที่สุดนะครับหมายถึงว่าเอาไปเล่นใกล้ไกลนะ อ่าต่อมากระสุนกระสุนผมเลือกเป็น soft point นะครับเพราะว่ามันผมรู้สึกว่ามันพอใกล้ๆปุ๊บบางทีจังหวะ hip ฟง hip fire เนี่ยเราเรายิงแล้วมันโอกาสเข้าหัวสูงมากมันไม่ต้อง มันมันง่ายอ่ะนะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเอ่อตัว mag catch ตรงนี้เนาะก็จะทำให้เอ่อในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าการ reload เนาะมันเร็วขึ้นนะครับ อ่าเห็นไหม reload เร็วขึ้นนะครับส่วน scope เนี่ยจริงๆตรงนี้นี่แล้วแต่เลยนะครับถนัดอันไหนก็สามารถใช้ได้เลยแต่ว่าผมคิดว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยอ่าเจ้าตัว scope ตัว เอส ยู หนึ่งสองสามเนี่ยตัวเนี้ยมันครอบคลุมอยู่แล้ว แค่มันจะไปยิงวัดกับ snipe ไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดไปปืนกลด้วยกันเนี่ยผมว่าได้ทุกระยะจริงๆนะ อืมแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าผมเองเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่าเน้นยิงประชิดค่อนข้างชัวร์เอาไวบางทีมันขึ้น scope ไม่ทันเพราะฉะนั้นอ่าตัวเลเซอร์เนี่ยก็จะช่วยได้เยอะมาก นะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของตัวของแต่งทั้งหมดเนาะก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของ gameplay มาให้ดูกันด้วยว่าไอ้เจ้าปืนเนี้ยใช้แล้วยิงยังไงจังหวะอะไรยังไงนะ แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปแนะนำปืนอื่นๆอีกที่ผมไป ลองเล่นมานะครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยฮะ
เปิดที่เสาพี่ได้เลยพี่จะวางเสาอยู่ตลอด
ถังแล้วไปดูอ่ะ ดูไว้หน้าปะ
แก้กระสุนยังไงเนี่ย
ไปเลยพี่ไปเลย ไม่ใช่กูอยู่กับใครเนี่ยไอ้สัตว์
เอาไปส่งด้วย
แล้วไอ้ยี่นี่เขามาบังทำเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย แม่ง
เหี้ยในสนามรบนี่แม่งสุดยอดเลยวะ
มึงกวนส้นตีนนะมันมาขับรถบล็อกอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ทหารที่แม่งหมอบได้นี่แม่งมันหมอบได้ทำทุกอย่างได้จริง มันหมอบเกาะได้ทุกอย่างจริงอะทหารมันใส่อะไรวะ
ยึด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  เอาไปเอต่อ
ใช่ไหม เอาทุกจุด
ตามตามหนักตาม
รถถัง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 
ระวังรถถังด้วยครับ
ดันไปดิพี่ชายดันไปดิดันไปดิบุกไปบุกไป ดันไปเลย
แม่งก็ตกใจ
เชี่ยอาจารย์ฟุกแกแบบว่าโคตรแบบ
เทคโน
โคตรนักรบแบบ
พี่
เทคโนโลยี
กระโดด
มันไม่
อะพี่
ยิงกระโดดยิง
เหลือเหี้ยแล้วมึงยิงจนน้ำแม่งพุ่งมาจากข้างล่างก็ได้อุ้ยตัวมันโคตรเท่เลยว่ะมันมีน้ำแบบ
พี่ตึกแตก ข้างหน้าพี่ระวัง
ดันดันสักทีไหมพี่ใหญ่
ไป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 
มึงจะยิงจนกว่าตึกจะพังเลยเหรอ
โอ้โหเฮียล่วงเลยเพื่อน
พี่ใหญ่อย่าเพิ่ง
โอ้เกือบแล้ว
พูดกูล่วงแทนไอ้สัตว์ อ่ะแล้วโอ้โหรถแม่งทับกูด้วยเหี้ยโคตรโหดเลยเฮ้ยไม่ใช่หมอก็ฮิวได้ฮัลโหล
กลับไปยึดบีได้
นี่เลย
ฮัลโหลไม่ใช่หมอก็ชุบได้เฮ้ย
ยึดบีไม่ได้ยึด
วิ่งผ่านกู
อ๋อจริงเหรอ
บีไม่ได้
เป็นหมาเลยสัตว์
เป็นคนอื่นไม่ใช่หมอก็คือดึงได้หมดเลยเหรอ
ดึงได้หมดพี่แต่มันนาน
อ๋อ
หมอมันแบบมันมันปุ๊บขึ้นเลยอ่ะเออคนอื่นมันดึงนาน
ตัวนะพี่ข้างหน้า
เป่งแล้วว่ะยึดยึด ยึดยากเลย
ซ้ายแอบซ้ายพี่คน
ไอ้เหี้ย
อ๋อเพื่อนอ๋อมันต้องอยู่ที่เดียวกันถึงจะดึงได้เหรอผมเพิ่งรู้เนี่ยนึกว่าแบบว่าไอ้นี่ได้หมด นอก squad ทำอย่างนั้นไม่ได้ ไอซี ก็ว่าทำไมมันเดินผ่านกูเป็นแบบนั้นกันทุกคนเลยวะ
เสร็จแล้วเพื่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ระวังนะระวังหลายตัวหลายตัวมาก
อุ้ย อันนี้อันนี้แค่เอฟเฟกต์เฉยๆป่ะ
เสร็จแล้ว
อ๋อนอกนอกสปอร์ตดึงไม่ได้เหรอหรือว่าอะไร
โคตรเท่เลยอ่ะ ใช่นอก squad ดึงไม่ได้ถ้าไม่ใช่หมอ
มีเพื่อน ทางอ่ะน้องๆ
ไอ้เหี้ยซ้ายมือ วิ่งสวนสวน วิ่งสวนสโมกออกมายิงหัวกูมึงเก่งจังไอ้สัตว์
โอเคกูวิ่งมาตั้งนานไอสัตว์
โอ้ my god
วิ่งมาอย่างไกลเลย
เฮ้ยแผนที่พี่จะสร้างเกิดเกิดกลาง ไม่ต้องวิ่งไกลขนาดนั้น
โอ้บนตึก
รับทราบเลยพี่ อ๋อเฮ้ยเอาเหีย
ไม่ทันโทษที
รีบตายจัง
มันไม่มันบนหัวเลยมันบนหัวมึงเลยนะเว้ย
เท่ที่ชุดโคตรเท่เลยอ่ะ
กูเห็น position มันไม่ได้กูเลยกดเกินเลย
เพื่อนเรายึดที่นี่อยู่พี่ ได้อยู่
ที่เราโคตรโหด
อุ้ยอื้อหือ
ที่ได้อยู่
พับ หัว โอ้ยหัวมันแม่นเฉียบเจี๊ยบ เฮ้ย shotgun นะเว้ยน้อง
เฮ้ยเฮ้ยชั้นบนชั้นบนแหบชั้นบนชั้นบน
ไม่มีมันไม่ มันมันเหมือนแบบว่าเหมือนคราวที่แล้วเลยอ่ะแบบว่าแบบถ้ายิงระยะนั้นแล้ว shotgun ไม่มี damage อ่ะเหมือนมันทะลุตัวไปอ่ะไอ้รอบก่อนนั้นก็เจอเป็นรอบ
แต่หัวมึงมีชั้นสองชั้นสอง
มาหนึ่ง
อ่าฮะนอนกันไม่หยุดเลยโอ้โห
โอ้ยเหี้ยสี่ตัวโอ้โห กูยิงไปสามยังเหลืออีกหนึ่ง
นอนกันแบบแห้งแป้งเลยอ่ะหมับมากันไม่หยุดอ่ะ แล้วเมื่อกี้กูอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะเนี่ย
ข้างหน้ามันเยอะจริงเพื่อน
ไม่มึงต้องขึ้นมารื้อตึกเคลียร์ตึกกลางนี่แหละมันเป็นตึกยุทธศาสตร์อย่าง
มา
ตามแก๊งหมอมาหมอมันฮิวยิงฮิวยิง
เดี๋ยวกูเอาหมอขึ้นไปลื้อดีกว่า แต่หมอหมอหมอเอามาเล่นยิงคุ้มอยู่พี่ ไข่แม่งยิงกูยังไม่เห็นตัวแม่งเลย
ว่าละ What the fuck ไอ้เหี้ยยิงลมคมกิบ ตะกี้ยิงได้สักสามตัวมั้งไม่โดนโดนดอกเดียวแต่พลาดอีกไอ้เหี้ยเล่มาก
เฮ้ยมันมันมันโถมบีมันโถมบีขอย้ำมันโถมบี วางกำลังป้องกัน
เกิดได้พี่เกิดได้เกิดได้เกิดได้
เต็มอัตราศึกวางกำลังป้องกันเต็มอัตราศึก
ในตึกเต็มเลยอ่ะ
มันโถมมันโถมบี
โอ้ไม่ตายด้วย
อืม
รู้มันต้องการคนจี
โอ้โหห้าสิบแต่ว่าไม่เข้าหัว ตรงมุมตรงนี้มันแย่ไปหน่อยอ่ะอุ๊ยอุ๊ยสวยสวยโอ้โหสวยมากเลยลุกขึ้นมาจากกูร่วงเลยหมอแม่งตายหาไปด้วยตะหักเลย อุ้ยตรงนี้ kill zone ชิบหายเลยมันแบบมันกดเราจากไอ้บนไอ้นั่นกันอ่ะ
มึงขับรถแบบบ้าคลั่งเกินไปปะวะเพื่อน
อุ้ย สุดยอดเลยว่ะมันเกิดมาใกล้พี่เลยเหรอพี่ด้วย
โอ้มันเยอะมากอะตึกเหี้ยเนี่ย
พี่ด้วย ไอ้ตึกนั้นมันข้างมันอยู่ข้างบนกันแบบโอ้โห
เออ
โดดลงมากันเป็นมดเลยอะจากตึกอะ
จริงตึกบีอะ
กูบอกแล้วว่าแป้งนะแพ้
ช่วยด้วย
อุ้ยโอ้ยเชี่ย
ไม่มัน
ช่วยตัดเป้าล็อกหัวแต่กระสุนแม่งปลาย
แม่ง
กระสุนมันแตกปลายออก โดนหัวแค่ไม่โดนหัวด้วยมันตะกี้โดนอก
กองกำลังหลักมันกำลังไล่ขึ้นไป
ช่วยด้วย
โอตี
ต้องใช้นี่ยิงคราวหน้า
ระวังด้วยตรงศพพี่เลย
โอ้ my god แล้วกูฉีดยาอยู่พอดี เชี่ยเฮ้ย
อ่ะเอา
เกิดได้นะเกิดได้เกิดได้ใครตายเกิดใครตายเกิด
ทราบพี่
มาแล้วฮิวมาแล้วฮิวมาแล้ว
ไอไอตรงนี้มัน kill zone จริง
เห็น minimap ปะเห็น minimap ปะมันมันยังอยู่สองตัว
ไอไอ ไอตัวบ้านไอตัวตึกพวกเนี้ย
ดันดันดันแล้วดันแล้ว ข้างหน้าสองตัวไหน
ไปหนึ่งพี่ ตามพี่อยู่
โอ้ไม่ได้ว่ะ
อุ้ยเชี่ยเอ้ยข้างบนสอง
เรามาช่วยเราช่วย
โอ้โหได้ตัวเดียว
เกิดได้เกิดได้พี่มีจุดเกิดข้างล่าง
โอ้โหเฮียสามตัวได้สอง
ใครอยู่นี่วะไม่มี ไม่มี
สวยแล้วพี่
ไหนเกิดได้ไหนเกิดได้เดี๋ยวพี่จะเกิดตาม
ตรงนี้มัน kill zone จัดได้พี่ได้พี่เดี๋ยวผมลงลง recon ลงแล้วพี่
โอเคโอเคเหลือคนใครยังไม่ลง
อุ้ยอ้าวกูเพิ่งเกิดไอ้สัตว์ แม่ง
โอ้มันมุมเหี้ยจริงๆแม่งเอ้
ไอ้เหี้ยมุมตรงนี้มัน kill zone จัดจัด
ย
ซ้ายมีเยอะนะพี่พี่กิฟระวังพี่โดนกดจากโอ้สี่มุมอะมุมไหนก็ตายเอางี้ดีกว่าข้างบนก็มีมันปาระเบิดด้วย
เฮ้ยแต่เพื่อนเราตบจากด้านข้างเพื่อนเราตบจากด้านข้างสวยจัด
อย่าเพิ่งตายนะพี่อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะ อย่าเพิ่งตายนะพี่อย่าเพิ่งตายนะ เกิดมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว
ตาย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เพื่อนเรากำลังดันมาช่วยไหนใจเย็น
รับทราบครับ
เพื่อนเรามาแล้วทางไหนไม่แมป โอ้โหโว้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 
What the fuck แม่งเอ้ยไอ้เหี้ย ตรงนี้โคตรเยอะเลยอ่ะ
ไปกันนะ
โอ้ไอ้เหี้ยมันคือนรกอะตรงเนี้ย
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยสัตว์ แม่งนรกจริง
เกิดมาปุ๊บคือแบบ
มันคือด่านตรวจพี่เราต้องอยู่ทางให้อยู่
แม่งนั่งแล้วแบบนั่งแล้วแบบเฉียดหัวไปนิดนึงนัดนึง
ตามอยู่ตามอยู่
ไปใหม่ไปใหม่ตามอยู่
ไม่โดนสักทีเวน
จุดยุทธศาสตร์ let's go
อ่า
เฮ้ยไป น่าเจอได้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 
ยิงอยู่พี่ยิงอยู่ใจเย็น เป็นทหารภาษาอะไรวะพี่
เกิดอยู่ตรงนี้นะตั้งไว้
ทราบ
นี่เลยจุดนี้แหละ
นี่มีมี
ไปหลังเข้าหลังเข้าดู minimap หลังเข้าใครอะสองคน
เรียบร้อยเรียบร้อยยิงแล้วพี่
ตัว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 บ้านเดียวบ้านเดียว ดู minimap
มาขึ้นไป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 มันจะโดดลงมันจะโดดลง
แดงแดงเห็นเป้า เฮ้ยมันขึ้นมาข้างบน
มันลงปะมันลงปะ
อยู่อยู่อยู่ตรงได้มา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 ได้
ไหลเลย
ไม่ตาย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 
ทางคุณคุณศพไหลลงมาเลยปังโอเค
ตายปะพี่ตายปะ
เรื่องงาน
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งนี้พี่เอา
ตกไปเรียบร้อยตายแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งนี้พี่กิ๊ฟเอ้ยเดี๋ยวเพิ่ง
Clean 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 ดูจาก minimap clean
รับทราบ clean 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 ไปสิ
เฮ้ย
clean ก็เฮียแล้วพี่
เอามา
ไม่ใช่กูไม่ได้หมายความว่า
เอามา
clean ขนาดนั้นหมายถึงเนติกเราอะ clean
โอ้โห มีทำให้เคลียร์แล้วนี้ clean เท่าที่หน้ากูเลยตรงนี้เลยพี่ตรงนี้เลย
Clean เท่าที่จะ clean ได้
อยู่ตรงศพผมสองตัว
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สองตัวสองตัวสองตัวยังเหลือพี่สองตัวมันชุบเพื่อนมาอีกมันเหลือสามตัว สามตัวตรงศพผมเลย
มา ตายหนึ่ง สองเอาไหนไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วพี่หมดเวลาแล้ว
เกิดได้นะเกิดหลังได้เกิดหลังได้
ผมวิ่งตามตูดพี่อยู่
ทีนี้แบบมีหนึ่งตัวไหนแบบ
โอ้เดี๋ยว มึงยังมีรถถังอยู่อีกเหรอรถถังมันอยู่ที่เดิมรถถังมันไม่ขยับ
เราเห็นปะ
แม่งนิ่งอยู่ตรงจุดเดิมลากออกไปได้ปะสวยพี่
นี่ทับไฟเนี่ยทับไฟเนี่ยทับไฟเนี่ย
กูดู minimap ไหนดู minimap เห็นปะสองตัวซ้ายเรา
ดูอยู่พี่ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
โอ้โหพี่หนีไม่ตายวะ ล้มล้มข้างหน้าข้างหน้าครับข้างหน้าตรง
ไป
เยอะสัตว์
โอ้โหเจ็ดสิบไปศาสตร์
กัน
เฮียไม่โดนหัว
โอ้แม่ง reflex หันกลับมายิงกูอีก
หน้าเป็นล้าน
เป็นล้านจริงไงตรงนี้มันโคตรเยอะผมลงพี่นะ
เกมมันดูไวตอนแรกพี่จะไม่เล่นไวไป
อุ้ย
ลงก็
มามันต้องไวครับไม่งั้น reflex สู้มันไม่ได้ครับ
ไหลอะ
อืม
อืม โหรถถังมันอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนี่หว่าไม่มาไปไหนเลย ระวังนะพี่รถถังมันมันอยู่ตรงเราเลยนะ
วางเสาดิวาง โอ้โหเกิดแบบปุ๊บกูโดนรถถังยิงแบบพุ่งเลยอะ
ใช่รถถังรถถังรถถังมัน stationary เลยรถถังมันไม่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 ไปไหนเลย
มันดักไอ้ถนนกลางอ่ะไอ้เส้นยาวอ่ะ
มาเถอะครู
โอเคกิ้งไปแล้ว
อุ้ยตัวสั่นเลยพี่เมื่อกี้ตัวสั่นเลย
เฮ้ยไหนไหนเอาแต้มพี่ไหม
โอ้ลูกซองไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยลูกซอง
ผมผมพี่ผมจะไม่วันทิ้งพี่จำ ไว้
triple kill
ที่บ้านเราที่นี่บ้านเราจุดเกิดเราอยู่ตรงนี้
แต่จุดเกิดเรามันไม่ไม่ค่อยดีนะพี่นะ
quad kill
เฮ้ย
ถังไหนกูจะฆ่ารถถัง รถถังไอ้สัตว์
มาดิ อ้า บ้านบ้าน
<laughs> โอเคพี่
รถถังไอ้ยันแม่ เปลี่ยนปืนเหรอปืน
โอ้โหสี่สิบไปสัตว์ ยัดปาช
ปืนโคตรยาก
บ้านเรามันไม่ work หรอกพี่บ้านเรามันคนเข้าเป็น
ไหนดู minimap มันไม่มีใครทะลุเราไปได้มึงดูไอ้แหบมันไปดักจุดเกิดโคตรหลอนเกิดมา
เออแต่มันก็จริงนะพี่เรียกว่าจุดดักคนเลยนะตรงนี้
เออน่ะเห็นไหมรอบข้างเราอ่ะแม่งฟ้าหมดแล้วเว้ยเหลือแค่เราตรงนี้เราเป็นด่านหน้า
เชี่ยยึดตรงนี้ไว้เหรอ
ใช่ เราก้มๆเงยๆตรงนี้ไป เพื่อนๆเรามีสเปซอ้าบนบ้านเนี่ย
ระเบิด โอ้ยตาย
บอกตรงกูก็ไม่รู้หรอกกูไปเรื่อยกู
เอาไปนี่มันลงแล้วมันลงแล้ว
นี่ก่อนนี่ก่อนพี่นี่ก่อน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 อย่าเพิ่งร้อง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 
ไม่เล็ก
มาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs> ทีพวกกู
เหี้ยดีกว่า
ด่านหน้าสัสๆฆ่ากันทุกคน
เหี้ยฆ่ากันโคตรโหดเลยตรงเนี้ย
เหี้ย
เยอะแยะเฮีย
เอาจริง
โอ้ย มันแบบเล็งเลยอ่ะ
ระเบิด
<laughs> ไม่เป็นไรพี่ที่สนามรบใครๆก็เล็งพี่
<laughs>
ใครๆก็ชอบ
กูไม่ไหวแล้ว
เกิดได้เกิดได้พวกเราไม่ ทำไว้ว่าเราดันได้ไหมกด เอฟ ดูว่าเราดันไปอีกล้าน
สัตว์เอ้ยอาร์ พี จี
ลุย
แข่งไว้ แข่งไว้น้องชาย
โอ้โหแข็งออกเลยพี่
โง่ว่ะครับผมสับแข็งโลก
แข่งไว้มา มันเป็นเหมือนรั้วเห็นไหมเพื่อนเราก็วิ่งกลับไปแบบชิวๆเลยเห็นป่ะพี่
เออว่ะดีว่ะเงี้ย
เป็นรั้วเป็นรั้ว
เกิดอะไรขึ้นกับจอกูเนี่ย
ทำไมบ้านกูโล่งจังวะ
เฮ้ยเราลั่นซะหน่อยดีกว่าไหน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 ลั่นซะหน่อยไหน
ปั๊บว่ะ
ไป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 
ไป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 
ปั๊บแล้ว
หน่อยเจอเจอหน้าเจอหน้าเจอหน้าตรงสองตัว
ร่วง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แตกสอง
เฮ้ย
หน้ามีอีกพี่
ไม่ได้แบบข้างหน้าตัว
หมอช่วยชีวิต
แตกสาม
โดนไม่ขึ้น โดนไม่ขึ้นไอ้เหี้ย ทำไมโดนไม่ขึ้นวะ
ชาร์จชาร์จ แตกสี่
สัตว์เอ้ยไม่ชอบไป
ได้
พี่ทนไว้ทนไว้ทนไว้อ้า
ไปอยู่ไหน เฮ้ย
ไปอยู่
เอาไปคุณ ว้าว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 
ไปไป
โอ้โอ้
กระชุบ
มานี่
สามสี่คนนั้นสนุกไหม
ดูดิซีแตกอีกแล้วเรากลับไปประจำจุดเดิมเราก็ตึง
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
รับทราบแล้ว ยังอยู่เอาวิ่งไปต่อพี่ทางนั้น
ดีแตก
โอ้ยยังไม่แตกเหรอไป
โฮซีไปแทนมันแล้วกันพี่ซีในตรงกลางสุดแล้วผมว่า
ไปไหนอะ
ซีเนี่ยยังไงก็เจอยังไงก็ชนมาทางไหนก็ชนซีหมดอะ เราโฮซีไว้ได้เนี่ย ก็ตัดคนได้เรื่อย
โอซีไหมจะโอซีไหมพี่จะเซตพี่จะเซต
เซตซีเลยพี่
โอเคเซตซี ว่า
โอ้โหบ้านนี้เลย
ดูไม่ได้แบบนะปล่อยสแกนไว้
โอ้ไอ้เหี้ยกูแตก
อีเราโฮซีไว้
เพื่อเราวิ่งไปอีเราโฮซีอะไรพี่
เฮ้ย
เฮ้ยแหบแหบโดนแหบโดนแหบโดน
เราโฮซีไว้ไม่ให้แตกก็พอแล้ว
เอานะพี่ระวังนะพี่หลัง
เฮียแล้วบีแล้วบีมันโดนเช็คหย่อบีเราอ่ะ
พี่พี่กิฟพี่หมอไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่พอเราแยกๆไปนี่อยู่
เจอพี่สั่งสอนบีนะคนกันวะ
ไม่ใช่หมอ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 เป็น
อ๋อ
engineer แล้วโดนรถถังเยอะไปหน่อย
เฮ้ยล่ามาหน่อยดิเฮ้ย
มาหนึ่ง เอาพวกกูมา
สั่งสอบซะ
ปัก
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเอ้ข้างหน้าเลยมินิแบบขึ้นบันไดไปแล้วขึ้นบันไดไปแล้ว
ไปไหนพี่
ตัวตัว
ตายตายตาย
เฮ้ยดูดู minimap เห็นภาพมันเหยียบเหยียบฐานเราแล้วมันเหยียบฐานเราแล้วที่พี่เซตไว้
อ่าซ้ายซ้ายซ้ายมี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 
แกนเนอร์ทำงานสัญญาณบอกฝั่งขวา
หลังเข้า
เฮ้ยมาเป็นล้านเลยดูดิแหม
โอ้โห
ดู minimap ดู minimap มันขึ้นมาเต็มมันขึ้นมาเต็ม
หุ้ย มาขึ้นมาเต็ม
หันหน้าหน้ากระดาน ไอ้
ได้ชุบได้ชุบได้
โอ้คนปาระเบิดโป่งไม่หยุดเลย
เคลียร์แล้วตรงบันไดเคลียร์
มันมามันมามันมาจากบ้านเก่าเรา
โอ้ยมาอีกแล้วบันไดมาอีกบันไดมาเพิ่ม
อ๋อ เอว
ต้องเกิดต้องเกิดต้องเกิดเดี๋ยวมาช่วย
มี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 จุดเกิดข้างบน
รถถังมารถถังมา
อืม
รถถังมารถถังมา
ไอ้เหี้ยรถถัง
ว้า
มีมีมีใครมีมีใครมีมีใครมีสะพายปะ
มีอาร์พีจีมีอาร์พีจี
โยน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 สะพายหน่อย
เฮ้ยเฮีย
พี่อยากไป support นะพี่ใครไป support วะ
ไม่ได้เป็นเป็นไอ้นี่ไอ้เป็นหมอหมอมา
ไป support หน่อย
support ป่ะ
หมอไป support พี่มันมีมันมีถุงถุงกระสุนอยู่อันที่สามอ่ะพี่
อ๋อเหรอ ของพี่มันถุงยาหรือถุงกระสุนวะ
มันเป็นถุงกระสุนพี่ มันเป็นถุง supply อ่ะมันมันมีทุกอย่างเลยอยู่ข้างในอ่ะ
แบบ
อ๋อโอเคได้เลย
ล้มล้มล้มอะไร
ตัวบันไดตัวบันไดเห็นปะ
อุ้ยไม่เห็นพี่เฮ้ย
อย่า
เกิดไม่ได้แล้วว่าจุดซีเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนนี่หว่า อุ้ยเดี๋ยวนะ
ยูซี
โอ้โห เกิดเลยเหรอไอ้สัตว์
โอ้ยเยอะเยอะชิบหาย
ต้องอยู่จุดเกิดเลยมีใครเป็นหมอวะไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวรอเกิดเกิดได้เกิดได้มา
เยอะเยี่ยฟุกระวัง
โอ้ เต็มตึกเต็มตึก
เราไปเกิดเกิดได้ป้าถอยแล้ว
นี่ เต็มตึกเต็มตีนอ่ะ โอ้ไม่ตาย
เคลียร์ตึกเคลียร์ตึก
ยังไม่ได้ด้วย อุ้ยอุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เยอะ ลื่นเลย
โดนอะไรวะ
พี่กิฟลื่น
โอ้โห shotgun เหมือนกันในสัตว์เลยอยู่ชั้นสองชั้นสอง
shotgun shotgun ในยี่นี่เล่นดี
ชั้นสองมี shotgun คนหนึ่งเลือดเหลือครึ่งหนึ่งพี่ไม่รู้ไม่รู้เลี้ยง
เลย
อ่า
เกิดได้เกิดได้มีจุดเกิด
มันยังวิ่งอยู่มันยังวิ่งอยู่
ไอ้เรื่องของคนพี่สแกนได้พี่สแกนได้เกิดแล้วบอกนะ พี่กดสแกนดูมินิแมป
เกิดแล้วพี่ผมผมผมเกิดแล้ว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 
เห็นไหมมีแค่สองตัวมีแค่สองตัวอยู่ขวาตัว
เราตายคู่
ข้างในมีอีกนะข้างในมีอีกนะชั้นบนชั้นบนไป
ทิ้งซับ supply ทิ้งอยู่ชั้นหนึ่งนะ
ขวามือ
เรียบร้อยแล้วพี่
เจอแล้วชั้นนี้แหละชั้นนี้แหละ
ตายแล้ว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 
โอเคสวย กำลังยึดกำลังยึด มีเหยียบข้างล่างมีเหยียบข้างล่าง
เคลียร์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 
สามคนสามคนเราเหยียบสามคน
สี่สามศูนย์ตรงนี้ไม่มีใคร เยี่ยมดูสควอตเราดิเอาให้อ่ะซีอ่ะ
กะไม่เล่นตรงไหนแล้ว
เฮ้ยมีมามีมาเพิ่มมีมาเพิ่มพี่มีมาเพิ่ม
ไม่มีมามีมาตรงนี้เพื่อนตีหนึ่งตีหนึ่งแล้ว
เฮ้ยกูยิงเจ็บหนักว้าเฮียกูกระโดดสูงขนาดนี้
เอาแล้ว โอ้ชิต
กูโดน เอ็ม เจ็ดหกสิบเจ็ดอ่ะ
อื
นายมันขึ้นไปแล้ว
มไม่ทัน
มันจะคูด
ได้ได้ได้พี่ได้ได้
เอ๋ไอแหบโดนข้ามหัวกูไปเลย
อันหนึ่ง
เรียบร้อยมันโดนระเบิด
แป๊บนึงเฮียอะไรย่อยสลายไปเลยสัตว์
เฮีย
ที่เราอยู่ไหนไหนเราก็มี
contest อยู่เหรอ contest อยู่เหรอ contest อยู่พี่
โอ้ เยอะเยอะเยอะรอบๆมา มีไนท์ มีพี่กิฟต์แล้วก็มีฟุกดักลาสครับ
ผมอยู่ในอยู่ในอยู่
หุ้ย พ่อมึงอะเหี้ยทหารกระโดดยิงไอ้สัตว์กูอย่างชอบเลยว่ะ
ชนะแล้ว
อืมสวยครับ
สบายสบาย
เฮียดแม่ แม่งแบบชิปจัมมายิง เฮียหน่วยไหนวะ
เอาลอมก็เข้ามาเล่นด้วยกัน
เออ เออ
เอาแล้วมาชื่อกูหายไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ย เอ็ม สี่ ถือว่าได้อยู่ เอ็ม สี่ ดีเลยเนี่ยจัดมาสี่สิบห้าตัวเนี่ย
หน่วยหน่วยอูรูตัดนี่แม่งของจริงว่ะ
โอ้ยตึงจัดอะพี่แอบสี่สิบห้าตัวพี่ฟุกก็สิบเก้าตัวตึงๆนะเนี่ย